นๆบ่อยๆค่ะ นี่ อันนี้ต้นขนุนเนาะค่ะเนาะมีทุกอย่างอยู่จ้ะก็สิประมาณเอ้ยอันนี้ต้นอหย่างนะแม่จ๋าจำบ่ได้อ่าตรงมันเบิ่งต้นอัญชันนะคะเบิ่งอากาศแบบว่า เดี๋ยวนี้คือว่าลมหนาวมาแล้วค่ะนี่ เห็นบ่คะคุณนะเบิ่งเบิ่งต้นไอ้ต้นขนุนเนาะค่ะเนาะ บ้านแม่จ๋าเอิ้นต้นบักมีเด้อค่ะเบิ่งเบิ่งค่ะ เนี่ย ลมหนาวมาแล้วจ้าเบิ่ง บรรยากาศข้างล่างเนาะค่ะเนาะ นี่อันนี้คือต้นไชเด้อจ้านี่ค่ะ บรรยากาศข้างล่างโดยรวมก็สิประมาณนี้ละจ้านี่ลมเย็นๆแล้วจ้าขอให้พี่น้องทุกคนรักษาสุขภาพ อ่าร่างกายกันด้วยเด้อค่ะเด้อแม่จ๋าก็เป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับผู้ใดที่อ่า พี่น้องจ้ามาเด้อค่ะสวัสดีค่ะนี่แม่จ๋าสิพามาเบิ่งค่ะนี่ต้นอัญชันเนาะค่ะเนาะ แม่จ๋าสิพามาเบิ่ง แม่จ๋าได้เมนูเด็ดละค่ะ ต้มกินไอ้กับอันนี้เนาะค่ะเนาะนี่ อยู่ไสนะที่ว่ากินกับอันนี่ละนาสิแม่นต้นอันนี้ละที่ว่ากินกับ กับลาบกับอิหยังใดน่ะถ้าแม่จ๋าจำบ่ผิดเนาะ เนี่ยเนี่ยเด้อจ้านี่ค่ะบรรยากาศข้างล่างโดยรวมก็สิประมาณนี้ละจ้าเนี่ยลมเย็นๆจัดการเลยดีกว่านี่ค่ะ แซ่บเด้อจ้า กินกับส้มตำนะจ้า นี่มื้อนี้แม่จ๋าพามาเบิ่งแบบว่า ลมหนาวมา แม่จ๋าได้เมนูเด็ดละค่ะ ต้มกินไอ้กับอันนี้เนาะค่ะเนาะนี่ ยาเด้อจ้านี่ นี่คือต้นไชยาเด้อจ้า กำลังออกใหม่อุ้ยแม่จ๋าสิมาเก็บก่อนนะพอดีเลยค่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ไสนะที่ว่ากินกับอันนี่ละนาสิแม่นต้นอันนี้ละที่ว่ากินกับ กับลาบกับอิหยังใดน่ะถ้าแม่จ๋าจำบ่ผิดเนาะ เนี่ยเนี่ยตรงมันเบิ่งต้นอัญชันนะคะเบิ่งอากาศแบบว่า เดี๋ยวนี้คือว่าลมหนาวมาแล้วค่ะนี่ เห็นบ่คะ คุณนะเบิ่งเบิ่งต้นไอ้ต้นขนุนเนาะค่ะเนาะ บ้านแม่จ๋า แม่จ๋าได้เมนูเด็ดละค่ะ ต้มกินไอ้กับอันนี้เนาะค่ะเนาะนี่เด้อจ้านี่ค่ะบรรยากาศข้างล่างโดยรวมก็สิประมาณนี้ละจ้านี่ ลมเย็นๆแม่จ๋าได้เมนูเด็ดละค่ะ ต้มกินไอ้กับอันนี้เนาะค่ะเนาะนี่ จัดการเลยดีกว่านี่ค่ะ แซ่บเด้อจ้า กินกับส้มตำนะจ้า นี่มื้อนี้แม่จ๋าพามาเบิ่งแบบว่า ลมหนาวมาแล้วจ้าขอให้พี่น้องทุกคนรักษาสุขภาพ อ่าร่างกายกันด้วยเด้อค่ะเด้อแม่จ๋าก็เป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับผู้ใดที่อ่า ผ่านโฆษณาใน stream แล้วแม่จ๋าก็ดีใจนำขอให้อ่าปังๆคลิปปังๆเนาะค่ะเนาะมีคนเบิ่งได้หลายเด้อจ้าสำหรับผู้ใดที่ยังบ่ผ่านก็ขอให้สู้ต่อเด้อจ้านี่ค่ะบรรยากาศข้างล่างโดยรวมก็สิประมาณนี้ละจ้านี่ ลมเย็นๆมันเบิ่งต้นอัญชันนะคะเบิ่งอากาศแบบว่า เดี๋ยวนี้คือว่าลมหนาวมาแล้วค่ะนี่ เห็นบ่คะ คุณนะเบิ่งเบิ่งต้นไอ้ต้นขนุนเนาะค่ะเนาะ บ้านแม่จ๋า เย็นวอยๆค่ะนี่อันนี้ต้นขนุนเนาะค่ะเนาะมีทุกอย่างอยู่จ้ะก็สิประมาณเอ้ อันนี้ต้นอิหยังนะแม่จ๋าจำบ่ได้อ่า อ่าต้มกินกับส้มตำก็แซ่บเด้อจ้ะเดี๋ยวแม่จ๋าสิมาเก็บ แม่จ๋าถ่ายคลิปแล้วแม่จ๋าสิมาเก็บเนาะค่ะเนาะเว้าแล้วก็เก็บเลยซะเป็นหยังล่ะหือ เด้อจ้านี่ค่ะบรรยากาศข้างล่างโดยรวมก็สิประมาณนี้ละจ้านี่ ลมเย็นๆบ่ ลมพัดวอยวอยอยู่จากเบิ่งต้นไม้ต้นหยังสิลมลมพัดลมแห้งเลยอยู่ข้างล่างนี่คือแบบว่า เย็นๆน่ะเย็นๆหนาวๆเนาะค่ะเนาะ หนาวมาเด้อจ้านี่ค่ะบรรยากาศข้างล่างโดยรวมก็สิประมาณนี้ละจ้านี่ ลมเย็นๆการโฆษณาใน stream แล้วแม่จ๋าก็ดีใจนำขอให้อ่าปังๆคลิปปังๆเนาะค่ะเนาะมีคนเบิ่งได้หลายเด้อจ้าสำหรับผู้ใดที่ยังบ่ผ่านก็ขอให้สู้ต่อเย็นบ่อยๆค่ะนี่อันนี้ต้นขนุนเนาะค่ะเนาะมีทุกอย่างอยู่จ้าก็สิประมาณเอ้ อันนี้ต้นอิหยังนะแม่จ๋าจำบ่ได้อ่าจัดการเลยดีกว่านี่ค่ะ แซ่บเด้อจ้า กินกับส้มตำนะจ้า นี่มื้อนี้แม่จ๋าพามาเบิ่งแบบว่า ลมหนาวมาเด้อจ้านี่ค่ะบรรยากาศข้างล่างโดยรวมก็สิประมาณนี้ละจ้านี่ลมเย็นๆแล้วจ้ารักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะเย็นบ่อยๆค่ะนี่อันนี้ต้นขนุนเนาะค่ะเนาะมีทุกอย่างอยู่จ้าก็สิประมาณเอ้ อันนี้ต้นอิหยังนะแม่จ๋าจำบ่ได้อ่า พี่น้องจ้ามาเด้อค่ะสวัสดีค่ะนี่แม่จ๋าสิพามาเบิ่งค่ะนี่ต้นอัญชันเนาะค่ะเนาะ แม่จ๋าสิพามาเบิ่งบ่ ลมพัดวอยวอยอยู่จากเบิ่งต้นไม้ต้นหยังสิลมลมพัดลมแห้งเลยอยู่ข้างล่างนี่คือแบบว่า เย็นเย็นน่ะเย็นเย็นหนาวหนาวเนาะค่ะเนาะ หนาวมา แม่จ๋าได้เมนูเด็ดละค่ะ ต้มกินไอ้กับอันนี้เนาะค่ะเนาะนี่เด้อจ้านี่ค่ะบรรยากาศข้างล่างโดยรวมก็สิประมาณนี้ละจ้านี่ลมเย็นเย็นเด้อจ้านี่ค่ะบรรยากาศข้างล่างโดยรวมก็สิประมาณนี้ละจ้านี่ ลมเย็นเย็น ยาเด้อจ้านี่ นี่คือต้นไชยาเด้อจ้า กำลังออกใหม่อุ้ยแม่จ๋าสิมาเก็บก่อนนะพอดีเลยค่ะพี่น้องเอ้ยยาเด้อจ้านี่ นี่คือต้นไชยาเด้อจ้า กำลังออกใหม่อุ้ยแม่จ๋าสิมาเก็บก่อนนะพอดีเลยค่ะพี่น้องเอ้ยแล้วจ้าขอให้พี่น้องทุกคนรักษาสุขภาพ อ่าร่างกายกันด้วยเด้อค่ะเด้อแม่จ๋าก็เป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับผู้ใดที่อ่า ผ่านโฆษณาใน stream แล้วแม่จ๋าก็ดีใจนำขอให้อ่าปังๆคลิปปังๆเนาะค่ะเนาะมีคนเบิ่งได้หลายเด้อจ้าสำหรับผู้ใดที่ยังบ่ผ่านก็ขอให้สู้ต่อเอิ้นต้นบักมีเด้อค่ะเบิ่งเบิ่งค่ะ เนี่ย ลมหนาวมาแล้วจ้าเบิ่ง บรรยากาศข้างล่างเนาะค่ะเนาะ นี่อันนี้คือต้นชัยยอด นี่ค่ะลมเย็นมาและเด้อพี่น้องเอ้ยหนาวแล้วจ้า ลมหนาวมาแล้วเนาะค่ะเนาะนี่นะ เดินต้นบักมีแล้วค่ะเบิ่งเบิ่งค่ะ เนี่ย ลมหนาวมาแล้วจ้าเบิ่ง บรรยากาศข้างล่างเนาะค่ะเนาะ นี่อันนี้คือต้นชัย แม่จ๋าได้เมนูเด็ดละค่ะ ต้มกินไอ้กับอันนี้เนาะค่ะเนาะนี่แล้วจ้าขอให้พี่น้องทุกคนรักษาสุขภาพ อ่าร่างกายกันด้วยเด้อค่ะเด้อแม่จ๋าก็เป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับผู้ใดที่อ่าผ่านแล้วจ้ารักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ การโฆษณาใน stream แล้วแม่จ๋าก็ดีใจนำขอให้อ่าปังๆคลิปปังๆเนาะค่ะเนาะมีคนเบิ่งได้หลายเด้อจ้าสำหรับผู้ใดที่ยังบ่ผ่านก็ขอให้สู้ต่อแล้วจ้าขอให้พี่น้องทุกคนรักษาสุขภาพ อ่าร่างกายกันด้วยเด้อค่ะเด้อแม่จ๋าก็เป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับผู้ใดที่อ่า แม่จ๋าได้เมนูเด็ดละค่ะ ต้มกินไอ้กับอันนี้เนาะค่ะเนาะนี่ อ่าต้มกินกับส้มตำกับแซ่บเด้อจ้าเดี๋ยวแม่จ๋าสิมาเก็บ แม่จ๋าถ่ายคลิปแล้วแม่จ๋าสิมาเก็บเนาะค่ะเนาะเว้าแล้วก็เก็บเลยซะเป็นหยังล่ะหือ หือ พี่น้องจ้ามาเด้อค่ะสวัสดีค่ะนี่แม่จ๋าสิพามาเบิ่งค่ะนี่ต้นอัญชันเนาะค่ะเนาะ แม่จ๋าสิพามาบานโฆษณาใน stream แล้วแม่จ๋าก็ดีใจนำขอให้อ่าปังๆคลิปปังๆเนาะค่ะเนาะมีคนเบิ่งได้หลายเด้อจ้าสำหรับผู้ใดที่ยังบ่ผ่านก็ขอให้สู้ต่อยาเด้อจ้านี่ นี่คือต้นชัยยาเด้อจ้า กำลังออกใหม่อุ้ยแม่จ๋าสิมาเก็บก่อนนะพอดีเลยค่ะพี่น้องเอ้ยยาเด้อจ้านี่ นี่คือต้นชัยยาเด้อจ้า กำลังออกใหม่อุ้ยแม่จ๋าสิมาเก็บก่อนนะพอดีเลยค่ะพี่น้องเอ้ยการโฆษณาใน stream แล้วแม่จ๋าก็ดีใจนำขอให้อ่าปังๆคลิปปังๆเนาะค่ะเนาะมีคนเบิ่งได้หลายเด้อจ้าสำหรับผู้ใดที่ยังบ่ผ่านก็ขอให้สู้ต่อ พี่น้องจ้า มาเด้อค่ะสวัสดีค่ะนี่แม่จ๋าสิพามาเบิ่งค่ะนี่ต้นอัญชันเนาะค่ะเนาะ แม่จ๋าสิพามาเบิ่งบ่แม่นเบิ่งต้นอัญชันนะคะเบิ่งอากาศแบบว่า เดี๋ยวนี้คือว่าลมหนาวมาแล้วค่ะนี่ เห็นบ่คะ คุณนะเบิ่งเบิ่งต้นไอ้ต้นขนุนเนาะค่ะเนาะ บ้านแม่จ๋า พี่น้องจ้า มาเด้อค่ะสวัสดีค่ะนี่แม่จ๋าสิพามาเบิ่งค่ะนี่ต้นอัญชันเนาะค่ะเนาะ แม่จ๋าสิพามามาแล้วจ้ารักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ ยอด นี่ค่ะลมเย็นมาและเด้อพี่น้องเอ้ยหนาวแล้วจ้า ลมหนาวมาแล้วเนาะค่ะเนาะนี่เห็นบ่ ลมพัดวอยวอยอยู่จากเมืองต้นไม้ต้นหยังสิลมลมพัดลมแห้งเลยอยู่ข้างล่างนี่คือแบบว่า เย็นเย็นน่ะเย็นเย็นหนาวหนาวเนาะค่ะเนาะ หนาวมาจัดการเลยดีกว่านี่ค่ะ แซ่บเด้อจ้า กินกับส้มตำนะจ๊ะ นี่มื้อนี้แม่จ๋าพามาเบิ่งแบบว่า ลมหนาวมากบ่ ลมพัดวอยวอยอยู่จากเบิ่งต้นไม้ต้นหยังสิลมลมพัดลมแห้งเลยอยู่ข้างล่างนี่คือแบบว่า เย็นเย็นน่ะเย็นเย็นหนาวหนาวเนาะค่ะเนาะ หนาวมาแล้วจ้ารักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ ยอด นี่ค่ะลมเย็นมาและเด้อพี่น้องเอ้ยหนาวแล้วจ้า ลมหนาวมาแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ อยู่ไสนะที่ว่ากินกับอันนี่ละนาสิแม่นต้นอันนี้ละที่ว่ากินกับ กับลาบกับอีหยังใดน่ะถ้าแม่จ๋าจำบ่ผิดเนาะ เนี่ยเนี่ยเอ็นวอยๆค่ะนี่อันนี้ต้นขนุนเนาะค่ะเนาะมีทุกอย่างอยู่จ้าแต่สิประมาณเอ้ย อันนี้ต้นอีหยังนะแม่จ๋าจำบ่ได้อ่ายาเด้อจ้านี่ นี่คือต้นไชยาเด้อจ้า